สวัสดีจ้าพี่ๆแฟนวัวชนทุกคนน้องสาววัวชนคนดีคนเดิมนะคะพี่ๆ FC ท่านไหนที่อยากจะรับชมไลฟ์สดแบบชัดระดับ HD ทุกคู่ทุกสนาม สามารถมารับชมกับน้องได้ที่บ้านเขียวหน้าโปรไฟล์พร้อมเปิดพาราให้เล่นแล้วจ้าหรือพี่ๆอยากจะเข้ากลุ่มฟังวัวหูน้องก็มีให้นะคะปัดขวามาเลยนะสำหรับวันนี้น้องก็กลับมาประจำการอีกเช่นเคยพร้อมวิจารณ์วัวคู่เดือดประจำวันแล้ว ตามมาฟังกันเลยจ้า
ลังสาดฉลองชัยวันมีชัยหรือเพชรบุญชูนะคะ ชนะมาแล้ว 3 ครั้งติด ไฟล่าสุดเอาชนะที่สนามนครตรัง เป็นวัวที่ชนครบเครื่องชนได้หลายรูปแบบ ชนทางดี ชนแขวน ชนขึ้นและชนทุบ มีลูกเล่นดี หัวทิ่มหน้าใช้ได้ยอดเยี่ยม ถนัดเลี้ยวและขวัดกอดคอเหนียวแน่น เป็นวัวประเภทรอจังหวะ 2 ได้ดี แก้เกมเก่ง มีเหลี่ยมในการชน ลักษณะการชนละเอียดใช้เชิงชนมากกว่าแรงค่ะ มาพบกับแดงงามสามพี่น้องหรือมณีแดงนะคะ ชนมาแล้วทั้งหมด 4 ครั้ง ครั้งล่าสุดนะคะ ชนะจากสนามบ้านนาเดิม เป็นวัวที่เดินหน้าชนเต็มรูปแบบ เดินกอดข่มคอทอข้างได้อย่างแข็งแรง ล็อกได้ทั้งซ้ายและขวา เดินอัดเดินทุบต่อเนื่อง ทอข้างแรง ต้นเกมดุดัน เข้าถึงเนื้อถึงตัว ไม่ปล่อยให้คู่ต่อสู้อยู่เฉย จุดเด่นเลยนะคะ คือความแข็งแรงและแรงปลายที่หนักหน่วงค่ะ ศึกนี้นะคะบอกเลยว่ามีแต่มันกับมัน ใครจะอยู่ใครจะไป เชิงชนจะคุมเกม หรือบูดุดันจะลุยทะลวง ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ 8 สิงหาคมนี้ที่สนามนครตรังจ้า